สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก Eff2hand นะครับผมวันนี้มา สอนปรับซาวนะครับผม ME25 นะครับผม มีน้องท่านหนึ่งนะครับผมขอมานะครับให้สอนวิธีปรับซาวในเพลงข้างกายนะครับผมของ safeplanet นะครับผมจริงๆวงเนี้ยผมตามงานตั้งแต่เพลงแรกๆที่เขาปล่อยมาเลยนะครับ ก็เวลาฟังเนี่ยเขาเรียกว่า เพลงของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะมี เอกลักษณ์นะครับเวลาฟังปุ๊บก็รู้เลยเป็น safeplanet นะครับผมทั้งซาวแล้วก็แนวดนตรีที่เขาเล่นนะครับถือว่า เป็นเอกลักษณ์มากนะครับสำหรับวงเนี้ยส่วนตัวก็ชื่นชอบอยู่นะครับผมก็วันนี้จะมาสอนวิธีปรับนะครับซาวกีตาร์ของวง safeplanet นะครับมือกีตาร์เขาเนี่ยผมว่าเก่งนะเขาใช้สเกลพื้นฐานเนี่ยสเกล pentatonic เนี่ยแต่ว่าทำให้เกิดสำเนียงใหม่ๆนะครับผม ในบ้านเรานะครับเวลาฟังปุ๊บก็จะรู้เลยว่าอันนี้เป็นสำเนียงของ มือกีตาร์วง safeplanet นะครับผมครับครับคราวนี้เรามาดูวิธีการปรับนะครับผมของ ME25 นะครับผมวิธีการปรับนะครับของผมเนี่ยก็จะเรียกว่าใช้คุ้มเลยนะครับสำหรับ 25 นะครับผมวิธีปรับเนี่ยเราเลือกแบงก์ก่อนนะครับที่เราจะ ใช้ ในการปรับนะครับผมเลือกไปที่ แบงก์ที่1นะครับจริงๆผมจะแบ่งเป็น ในเพลงนี้ตอนโซโล่กับตอนโซโล่ในท่อนบทเนี่ยมันจะใช้คนละเสียงกันนะครับผมในช่วงแรกเนี่ยจะเป็น เสียงกีตาร์ที่ใช้ โซโล่ในท่อนบทนะครับผมโซโล่ต่อๆในทั้งเพลงนะครับผม นี่ก็คือแบงค์ที่1นะครับผม ครับแล้วก็ กด edit ก่อนนะครับผม2ปุ่มเพื่อเข้าโหมด edit นะครับผมจะเห็นว่าผมใช้เปิด ใช้ทุกเอฟเฟกเลยนะครับใช้ หลายเสียงเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ปุ่มแรกนะครับผมใช้ คอมเพรสเซอร์นะครับผมเพื่อให้หัวโน้ตมันชัดนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยหัวโน้ตมันจะชัด ถ้าเราไม่เปิดเนี่ย ไม่เปิดคอมใช้ มันจะโน้ตบางตัวเนี่ยมันจะ เบาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเราเปิดคอมช่วยเนี่ยมันก็จะชัด ทุกโน้ตนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเปิดคอมเพรสเซอร์เนี่ยเราก็กดไปที่ปุ่มนี้ก่อนนะครับผมในกลุ่มคอมเนี่ยแล้วเราก็เลือกใช้นะครับผมก็คือคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันอยู่ที่ หมายเลข1นะครับเราก็เลือกมาที่หมายเลข1ครับในกลุ่มคอมนะครับหลังจากนั้นก็พารามิเตอร์มาแล้วครับผมพารามิเตอร์เนี่ยพารา1เนี่ยผมปรับไว้ที่ประมาณ35นะครับผม ประมาณ35แล้วก็ พารา2เนี่ยผมปรับไว้ที่ประมาณ60ประมาณ63นะครับผม แล้วก็พาราที่3นะครับผมพาราที่3เนี่ยผมเปิดไว้ประมาณ ตรงนี้มันเป็น volume นะครับก็แล้วแต่เราเลย ผมเปิดไว้ประมาณนี้แล้วกัน volume นะครับผมแล้วคราวนี้มาดูตัวต่อไปนะครับผม ในภาค preamp นะครับผม preamp เนี่ยผมใช้เป็น tweed นะครับน่าจะเป็นตู้ Fender นะครับผมก็ เลือกนะครับตรงเนี้ยมันเป็นหมายเลข3นะครับผมก็ tweed เราก็เลือกดูครับตัวเนี้ยผมใช้ตู้ใบนี้แต่ว่าลด gain มันนะครับผม gain เนี่ยมันอยู่ที่ para 1นะครับผม ใช้ประมาณ30นะครับผม ครับผมประมาณ30แล้วก็ para ที่2เนี่ยโทนนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ60นะครับผม แล้วก็ para ที่3เป็น volume นะครับก็แล้วแต่เราเลยเหมือนเดิม เปิดให้มัน match กันก็พอครับด้านความดัง para ที่3มันจะเป็น volume ก็แล้วแต่เราเลยเราชอบดัง ครับผมจะเปิดไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใน para ที่3นะครับผมแล้วก็เปิดใช้ delay นะครับผมในภาค delay เนี่ยก็ผมจะใช้ช่วง time ที่2นะครับผม100ถึง900 millisecond นะครับผมแล้วตรงนี้เราก็หมุนไปที่เลข2นะครับผมแล้วก็ค่า time เนี่ยผมจะปรับไว้ ให้มันได้ประมาณ1โน้ตนะครับผมหมายความว่าเสียงตาม1ครั้งนะครับผมประมาณนะครับ แล้วก็ครั้งที่2ก็จะเริ่มแผ่วนะครับผมโดยพารามิเตอร์เนี่ยผมจะปรับที่พาราที่1เนี่ยผมจะปรับไว้ประมาณ37นะครับผมพาราที่2ประมาณ30นะครับผม แล้วก็พาราที่3นะครับผมความดังเบานะครับผมประมาณ50นะครับผม ครับแล้วก็ ข้ามมาที่ภาค OD นะครับผม OD เนี่ยผม ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะเหมือนจะจมนะ ผมจะใส่ให้มันหนามานิดนึงนะครับผมใส่ Tube Screamer นะครับ Tube Screamer เนี่ยก็จะอยู่ในหมายเลข3นะครับผมแล้วก็หมุน knob มาที่หมายเลข3นะครับผม ครับผมแล้วก็พารามิเตอร์เนี่ย อันแรก gain เนี่ย drive เนี่ยนะครับผมจะเปิดไว้ที่1นะครับผมครับผมจะเปิดไว้ที่1เลย เรียกว่าเอาแค่ความหนาแต่ว่าเราไม่ต้องการเสียงแตกมันนะครับผม ครับแล้วก็โทนนะครับผมในพาราที่2เนี่ยจะเปิดไว้ประมาณ 79นะครับผมในพาราที่2นะครับผม ประมาณ79ครับผม แล้วก็พาราที่3เนี่ย พาราที่3ผมจะใส่ไว้ประมาณ51นะครับผมก็ ครับผมแล้วก็ ข้ามมาอีกอันนึงครับ modulation นะครับผมจะใส่คอรัสอ่อนๆไว้นะครับผมก็คอรัสเนี่ยมันก็จะอยู่ในหมายเลข1นะครับผม แล้วก็หมุนมาที่หมายเลข1ครับผม ครับพารามิเตอร์เนี่ยก็ผมจะใส่ไว้ พาราที่1เดี๋ยวกันนะครับ พาราที่1เนี่ยผมจะใส่ไว้ประมาณ38นะครับผมพาราที่2 8ประมาณ80นะครับผม ครับผมแล้วก็พาราที่3นะครับประมาณ53นะครับผม ครับแล้วก็ มาที่ reverb นะครับผม ซาวเพลงซาวของกีตาร์ที่เขาเลือกใช้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันมีความเป็น ambient หน่อยนะครับผมเวลาฟังเนี่ยก็จะฟุ้งๆลอยๆนะครับผม reverb เนี่ย ผมใช้ชนิด hall นะครับผมมันจะมี room กับ hall นะครับผมใช้ hall ก็คือหมายเลข2นะครับผมส่วนพารามิเตอร์เนี่ย พารามิเตอร์ที่1ไม่มีให้ปรับพารามิเตอร์ที่2ก็ไม่มีที่ให้ปรับนะครับผมจะปรับที่พาราที่3ไปที่ประมาณ87ครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆฟังไม่ทันก็ค่อยๆไล่กลับไปดูนะครับตั้งแต่ปรับตั้งแต่ คอมเพรสเซอร์เปิดใช้คอมเพรสเซอร์อ่อนๆนะครับผม ครับแล้วก็ใช้ preamp เป็น Fender นะครับผมโดยตัด gain มันออกนะครับให้มันเป็นเสียง clean ครับแล้วก็อันที่3นี่ ใส่ delay นะครับเพื่อต้องการเสียงตาม1จังหวะนะครับผมแล้วก็ ใส่ overdrive ชนิด tube นะครับโดยตัด drive ออกให้อ่อนที่สุดนะครับผมเพื่อต้องการความหนาของเนื้อ overdrive เฉยๆนะครับเราไม่ได้ต้องการเสียงแตกนะครับผมแล้วก็ ใส่ modulation ก็คือใส่คอรัสเพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยใส่ reverb ชนิด hall ให้มันฟุ้งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ โซโล่ที่ใช้ใน verse นะครับผมในท่อน verse ต่างๆที่เป็นโซโล่ต่อนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ save นะครับผม ก็ได้มาแล้วหนึ่งเสียงนะครับตอน เป็นเสียงโซโล่ที่ใช้ต่อในเพลงนะครับผมแล้วก็มาถึง เสียง โซโล่นะครับผม ครับผมก็ปรับไว้ซาวประมาณเมื่อกี้นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมซาวที่ผมปรับไว้นะครับผมเดี๋ยวลองมาดูวิธีการปรับกันนะครับผมเริ่มจากตัวกีตาร์นะครับผมกีตาร์เนี่ยผมจะปรับ selector นี้ ไปที่แก๊ก ที่ 4นะครับถ้าเป็นสวิตช์5ทางนะครับผมก็คือใช้ตัวระหว่าง middle นะครับผมกับตัว neck นะครับผมเพื่อให้ได้ซาวประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็น pick up ตัวอื่นอ่ะมันจะซาวมันจะไม่ได้ซาวนี้นะ ครับส่วนท่อนโซโล่ต่อเนี่ยท่อนนี้นะครับผมจะใช้ปิกอัพตัวกลางนะครับผม แต่เวลาตอนโซโล่เนี่ยผมจะใช้ ปิกอัพตัว ระหว่างตัว bridge กับตัว neck นะครับผมครับคราวนี้มาดูวิธีการปรับซาวตอนที่ใช้โซโล่นะครับผมก็ผมจะปรับไว้ประมาณนี้นะครับผม ก็คล้ายๆกับ โซโล่เสียงต่อที่ใช้เลยนะครับผมครับแต่ว่าจะตัด delay ออกผมจะไม่ได้ใช้ delay ตอนโซโล่นะครับท่อนกลางครับ ก็เปิด comp เหมือนเดิมนะครับผมคอมเพรสเซอร์เนี่ยก็ใช้ค่าเท่าเดิมนะครับผมใช้ค่าเท่าเดิมก็คือเราเปิดมาใช้ comp แล้วก็ ใช้ประมาณ35นะครับในพาราที่1นะครับผม แล้วก็พาราที่2เนี่ยใช้ประมาณ พาราที่2ใช้ประมาณ46นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นดังเบานะครับผมก็แล้วแต่เราเลย ครับแล้วก็มาที่ preamp นะครับผม preamp ผมใช้ Fender นะครับผมก็คือ Tweed นะครับผมในหมายเลข3เราก็เลือกไปที่หมายเลข3ครับ ก็ ตรงพาราแรกเนี่ยของ preamp เนี่ยผมจะใช้ไว้ ประมาณ 15นะครับผม ปรับยากนิดนึงครับ แล้วก็โทนนะครับผมโทนผมปรับไว้ประมาณ50โทนปรับไว้ประมาณ 70แล้วกันนะครับผม แล้วก็เลเวลนะครับผม ขออนุญาตลดโทนนิดนึงนะครับผม ผมว่าปรับประมาณ60ก็น่าจะโอเคแล้ว ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับค่าพารามิเตอร์ของภาค preamp นะครับอันแรก 17 15เนี่ยแหละครับที่ผมตั้งไว้ตอนแรกแล้วก็ พาราที่ 2 ประมาณ 50 กว่านะครับผม 59 60เนี่ยแหละครับแล้วก็อันนี้ดังเบานะครับผมดังเบาผมปรับไว้ 65 ครับแล้วก็มาดูภาค OD นะครับผม OD ของ25เนี่ยผมใช้เป็นอันที่ 4 นะครับเป็น blue นะครับผม ใช้อันที่ 4 ครับแล้วก็พารามิเตอร์นะครับผม ผมใช้ประมาณ 60 นะครับภาคสำหรับภาค gain นะครับในพาราที่ 1 นะครับของOD นะครับผมเลือกอย่างที่บอกนะครับเลือกหมายเลข 4 เป็น blue นะครับผมแล้วก็โทนประมาณ 65 นะครับ แล้วก็เลเวลนะครับผมเลเวลก็อย่างที่บอก ผมใส่ไว้ 50 แล้วกันตรงนี้ ตรงเลเวลเนี่ยมันแล้วแต่เรานะครับว่าอยากจะได้ความดังเบาเท่าไหร่นะครับผมก็ตรงนี้ไม่ fix ครับผม สำหรับพาราที่ 3 นะครับผมแล้วก็ modulation นะครับผมใส่คอรัสเหมือนเดิมนะครับ คอรัสก็หมายเลข 1 นะครับผม ประมาณ 50 นะครับในพาราแรกนะครับผมพาราที่ 2 ก็ประมาณ พาราที่2เนี่ยประมาณ 60 นะครับผมแล้วก็พาราที่ 3 นะครับผมพาราที่ 3 ประมาณ 50 นะครับผม แล้วก็มา reverb นะครับ reverb ผมเลือกใช้แบบ ในแบบที่2เนี่ยผมจะเลือกใช้แบบ hall นะครับผมให้มันเสียงมันฟุ้งแต่ว่าจะมีความฟุ้งน้อยกว่า ในแบงค์แรกนะครับในเสียงโซโล่แรกนะครับผม ก็ปรับไปแค่ประมาณ 63 นะครับผมในเสียงโซโล่ท่อนกลางนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวลอง save ดูนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองไปโซโล่ในเพลงดูนะครับ ครับซาวมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการ set sound ของเพลงข้างกายนะครับผมก็เรียกว่า คล้ายๆแล้วกันนะครับไม่ถึงกับเหมือนเป๊ะมากแต่ผมว่าก็ใกล้เคียงแล้วนะครับผมสำหรับการเซต ME25 นะครับผมครับก็ขอบคุณน้องน้องที่ขอมาด้วยนะครับเพลงนี้ครับก็ จัดให้ตามที่ขอมาแล้วนะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมครับสวัสดีครับ